ครับเราก็มาดูกระบวนการสุดท้ายก่อนการขายสินค้าหรือบริการหรือการขายทรัพย์สินนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่การเงินนะครับที่ลูกหนี้แล้วก็เรื่องของการรับชำระหนี้คลิกเลยครับ แล้วเราก็ add นะครับ ตรงนี้นะครับเลขที่เอกสารเนี่ยจะเป็นเลขที่ตามเอกสารของลูกค้านะครับ แล้วก็วันเดือนปีตามเอกสารลูกค้า ชนิดของลูกค้าเมื่อไหร่เราเลือกใส่ลูกค้าเสร็จปุ๊บตรงนี้จะขึ้นมาให้ วิธีการตัดชำระหนี้ก็มีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือ เราคลิกเข้าไปเลยแล้วเป็นตัวเลขเดียวกันนะครับกับวิธีก็คือชำระแค่บางส่วนนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ใส่ตัวเลขที่เขามีการจ่ายชำระรับชำระให้เรานะครับ แล้วก็มีหลังจากนั้นก็คือเป็นเรื่องของเงินสดนะครับ ถ้าถ้าเคสกรณีเป็นเงินสดก็จบเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารับชำรับชำระด้วยเช็คนะเราก็ต้องใส่รายละเอียดเช็คนะเลขที่เช็ควันที่เช็ครายละเอียดและแล้วก็ยอดเงินในเช็คนะครับ แต่ทีนี้มันมีเรื่องกรณีที่เราเป็นการให้บริการนะครับนะตรงนี้ให้บริการเราก็จะมีภาษีถูกหักในที่จ่ายในอัตรา บางครั้งอาจจะอัตราร้อยละสามร้อยละสองร้อยละหนึ่งขึ้นอยู่กับธุรกิจของลูกค้านะครับ ว่าเป็นการหักภาษีในที่จ่ายอันไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้ ตรงนี้เราก็มาดูนะฮะว่าเราจะใช้สมุดรายวันใดนะเมื่อเราเข้ามาในรายละเอียดการบันทึกบัญชี ตรงนี้จะขึ้น auto นะครับ ถ้าเรารับชำระเป็นเงินสดเราก็จะใส่ ศูนย์สาม นะถ้าเรารับชำระเป็นเงินเชื่อนะฮะเราจะใส่เงินเชื่อต่ออีกคงไม่มีละต้องเป็น ศูนย์สาม อย่างเดียวแล้วเราก็กด save นะครับ